สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ร้านรถยนต์มือสองศรีสะเกษพงษ์นิเวศครับ คลิปนี้พบกับผมเซลล์อ๊อฟครับ ผมก็มี Mazda สอง Sky Active คันนี้ครับ มารีวิวให้คุณลูกค้าได้ชม หนึ่ง คันครับ คันนี้นะครับเป็น Mazda สอง Sky Active หนึ่งจุดสาม High Connect รถปี สองพันสิบแปด เกียร์ออโต้ครับ ศรีสะเกษพงษ์นิเวศของเรานะครับ ขายถูกมากครับ สี่แสนแปดพัน บาทครับ ใช้เงินออกรถเริ่มต้น ห้าพัน บาท สำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดี ฟรีดาวน์รับโปรโมชั่นสุดพิเศษ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือน หรือเลือกรับขับฟรี เก้าสิบ วัน คันนี้นะครับ รับประกันไมล์เดิมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รถเดิมสวยไม่มีอุบัติเหตุนะครับ เรามีบัตรรับประกันให้ท่านด้วยนะครับ หากออกไปแล้วตรวจพบว่าคันนี้ชนมาคว่ำมาหรือน้ำท่วมมานะครับ เรายินดีรับคืน และแถมค่าเสียเวลาให้ลูกค้า หนึ่งแสน บาทครับ เลยนะครับสำหรับท่านใดที่ชมคลิปนี้อย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหนครับ เดี๋ยวผมพาดูรอบคันกันเลยครับ ซื้อรถยนต์มือสองต้องที่ศรีสะเกษพงษ์นิเวศเท่านั้นครับ เพราะที่นี่เรามีประสบการณ์และเปิดมายาวนานมากกว่า สามสิบ ปี มีรถยนต์มือสองสภาพสวยให้ท่านได้เลือกมากกว่าร้อยคัน รับประกันรถทุกคันไม่มีอุบัติเหตุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หากซื้อไปแล้วครับ ตรวจพบว่า เป็นรถมีอุบัติเหตุ ทางเรายินดีรับคืนและมีค่าเสียเวลาให้ท่านถึง หนึ่งแสน บาทกันเลยศรีสะเกษพงษ์นิเวศการันตีคุณภาพ รถสวยระดับ ห้า ดาวทุกคัน ตรวจสอบสภาพรถยนต์มือสองกับบริษัทชั้นนำมาตรฐานจากประเทศญี่ปุ่น Good Inspection ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้าง สภาพภายนอก สภาพภายในเครื่องยนต์และระบบไฟฟ้าเบื้องต้นครับผม ตัวรองท็อปนะครับ มาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับ แอล อี ดี มีระบบเปิดปิดอัตโนมัติด้วยนะครับอ๋ออันนี้เปิด แอล อี ดี เป็นไฟหรี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ หล่อมากเลยนะครับ หน้าของเขาครับ แล้วก็ด้านล่างเขาก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ หล่อจริงๆครับ รุ่นนี้ครับ ไฟหน้าสวยมากครับ สีแดงครับ โรงงานนะครับ สีเดิมรับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ไม่มีการยังไม่มีเคยทำสีมาเลยนะครับ ข้างหน้าตัดโครเมียมกับโคมกระจังหน้าตัวสีดำนะครับ โลโก้เป็นตัวโครเมียมนะครับ เช็คโคมไฟหน้านะครับ ซ้ายขวาสภาพใช้งานได้ปกติไม่มีชำรุดนะครับ ไม่มีแตกหัก สวยมากครับ จะถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อนครับ ผมบอกอย่างนี้เลย ถ่ายสีถ่ายรูปนี่ขึ้นมากครับ สีสดมากนะครับ ตัวล้อของปี สิบแปด ก็จะเป็นโทนอ่าเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้มาใน มาในยางขนาด สิบห้า นิ้วนะครับอ่า ตัวนี้เป็นแม็กเดิมตรงรุ่นนะครับ ก่อนออกนะครับ เราก็จะมีการตรวจเช็คยางหักเสื่อมสภาพเราเปลี่ยนให้ใหม่ด้วยนะครับนี่ฮะริ้วรอยนิดๆหน่อยๆที่เข้ามานะครับ ขัดสีก็หายครับ รับประกันว่าคันนี้ได้รถเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีอุบัติเหตุนะครับ มีกระจกไฟเลี้ยวมองข้างครับคันนี้ครับ มามาเรียบร้อยเลย ตัวนี้มาเป็นเพียวๆนะครับ standard ไม่มีสเกิร์ตมานะครับ แล้วก็แต่แต่เพิ่มเติมก็จะมีการสะอาดประตูนะครับ ซ้ายขวานะครับ ตัวนี้เป็นเก๋งสี่ประตูนะครับ ด้านล่างก็จะมีโลโก้ Skyactiv ติดอยู่นะครับ ตัวนี้มีกล้องถอยหลังมาพร้อมเลยนะครับ มาจากโรงงานเลยนะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้จะมี สี่ จุดนะครับ นะใช้งานปกตินะครับ ตัวไฟท้ายของของเขานะครับ ก็จะเป็นไฟเบรกเป็น แอล อี ดี นะครับ ในส่วนของด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีตูดเป็ด หรือเขาเรียกสปอยเลอร์นะฮะขึ้นมานิดหน่อยนะครับว่าได้ตัวนี้ สีเดิมโรงงานดีที่สุดเลยนะครับ พร้อมใช้งานครับขัดสีใหม่ก็ออกรถได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของด้านในกันเลยครับ เริ่มจากแผงประตูหน้านะครับ แผงประตูหน้าก็จะมาในโทนสีดำนะครับ ภายในก็จะเป็นโทนสีดำแทบทั้งหมดเลยครับ ก็จะมีโครเมียมและสีเทาตัดบ้างเล็กน้อยนะครับ ตัว ระบบกระจกไฟฟ้าของเขาก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้จะเวลาพับหูกระจกเราต้องปรับมาด้านให้ให้ตุ่มตัวนี้ด้านมาด้านหลังนะครับ แผงประตูนะครับ จะมีมอมแมมแค่ตรงนี้นะครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับ เรามันจะเป็นพรมนะครับ เราจะทำมีทำความสะอาดซักให้ครับยางปูพื้นตรงรุ่นนะครับ ตัวเบาะครับ ดูตรงนี้นะครับ สภาพแทบใช้งานมาค่อนข้างน้อยมากนะครับ เพราะว่าเบาะเขาแทบ ไม่ค่อยมีรอยย่นเลย ตัวเบาะสามารถปรับยกระดับขึ้นได้นะครับ สูงต่ำนะครับ สตาร์ทกันเลยดีกว่า เหยียบเบรกครับ ผมกดสตาร์ท คันนี้นะครับ เป็นกุญแจกดสตาร์ทนะครับ อ่า เป็นกุญแจเป็นปุ่มกดสตาร์ทแบบนี้นะครับ เพื่อความปลอดภัยเขาก็จะให้เราเหยียบเบรกด้วยนะครับ นี้ผมตั้งล้อเอียงไว้นะครับ กุญแจก็จะเป็นรูปลักษณ์แบบนี้ ถ้าสี่ประตูจะได้มาสามปุ่มครับ แต่ถ้าห้าประตูก็จะได้มาสองปุ่ม นะครับ อ่า เริ่มที่เลขไมล์ครับ วิ่งมา สี่หมื่นสองพันสามร้อยสาม กิโล รับประกันไมล์แท้นะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะมีระยะบอกนะครับ ทุกอย่างนะครับ กดได้ ฮะอ้าว info นะครับ กดที่ info นะครับ ตรงนี้ครับพวงมาลัย control ได้เลยนะฮะ อ่า นะครับ ก็รูปลักษณ์เขาหน้าปัดเรือนไมล์ก็จะประมาณนี้แล้ว เพิ่มเติมครับ ก็จะมีม่านวัดตรงนี้ครับ เวลาเราสตาร์ทรถนะครับ อ่า มันจะขึ้นมาอัตโนมัตินะครับ ถัดมาในส่วนของพวงมาลัยครับ ในส่วนของพวงมาลัยนะครับ อ่า ก็จะเป็นเขาจะมีถุงลมนิรภัยหนึ่งลูกนะครับ มีระบบล็อกความเร็วอัตโนมัติครับ ปุ่มรับสายโทรออกโทรเข้านะครับ สั่งการด้วยเสียงเปลี่ยนคลื่นนะครับ สภาพพวงมาลัยครับ ผมบอกงี้ครับ เกือบ เก้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แทบจะไม่มีลอกไม่มีรอยชำรุดเลยนะครับ อ่า ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างใช้งานได้ปกติครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิด ฝากระโปรงหลังนะครับ หรือเราจะเปิดในรีโมทก็ได้ ระบบการสไลด์นะครับ ก็จะสั่งการทำงานอัตโนมัติเลยนะครับ เวลาเราสตาร์ทรถนะครับ i-stop นะครับ ก็เป็นระบบเบรกประหยัดน้ำมันของเขานะครับครับ ในด้านของคอนโซลตัวนี้ก็จะมีถุงลมนิรภัยหนึ่งลูกฝั่งนี้นะครับ ตัวหน้าจอของเขาก็จะเป็นระบบสัมผัสนะครับ อ่าสามารถมีลูกเล่นได้หลายอย่างบลูทูธอะไรก็ได้ แล้วก็ผมบอกเลยว่ามันเชื่อมต่อค่อนข้างง่ายมากเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น Boost Control นะครับ Boost นะ ก็จะสามารถขยับได้นะครับ ตามลักษณะที่บอกเลยลดเสียงเปลี่ยนโหมดนะครับ เข้าโหมดอะไรทุกอย่างนะครับ และ ของ Mazda Skyactiv ตัวนี้ก็จะมีระบบเตือนนะครับ ว่าถึงระยะเปลี่ยนถ่ายถึงระยะอะไรอย่างเงี้ยเป็นภาษาไทยนะครับ ก็ผมบอกว่ามันจะค่อนข้างใช้งานง่ายครับ ตัวนี้ก็จะมีถ้าในตัวรองท็อปก็จะมีระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ของเขานะครับ เวลาเราใช้งานครับเนี่ยให้เรามาดูที่ตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ต้องเปิดมาทีนึงนะฮะมาในส่วนของตัวแอร์ครับ ตัวแอร์ของเขาก็จะเป็นระบบแอร์ออโต้นะครับ แล้วก็สามารถปรับ เป็นฮีเตอร์ได้ด้วยนะครับ ก็ตรงนี้ต้องบอกว่าครบครันจริงๆครับ ทุกอย่างเลยนะฮะ แล้วก็ปรับความร้อนได้ด้วย ระบบเกียร์เป็นเกียร์ออโต้หก speed นะครับ ปรับ manual เข้าเกียร์เองได้ด้วยนะครับ สภาพสมบูรณ์มากครับ เดี๋ยวดูในส่วนของเบาะด้านหลังนะครับ ในส่วนของด้านหลังคันนี้นะครับ เป็นเบาะพรมเช่นเดียวกันครับ ตัดลายกราฟิกตรงกลางนะครับ สภาพเบาะครับใหม่มากครับ แล้วก็ทางเราก็มีการทำความสะอาดให้ลูกค้าก่อนออกด้วยนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ แล้วก็สภาพเบาะคงรูปปกติครับ ไม่มีชำรุดใดๆเลยนะครับ แผงประตูนะครับ ก็สภาพ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับโอ้สวยมากครับ เรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์ Mazda คันนี้ครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสามร้อย ซีซี Skyactiv สี่สูบนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ ต้องบอกว่าสภาพเครื่องยนต์ครับ บอกงี้เลยว่าสภาพสมบูรณ์มากครับ ไม่มีรอยเยิ้มนะครับ รับประกันเลย แล้วก็หัวน็อตเนี่ยยังไม่เคยขยับนะครับ แน่นอนว่าตัวนี้เครื่องเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ผ่อนหมดโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีการเปลี่ยนอะไร ไม่มีการอะไรทำอะไรทั้งสิ้นครับ เราคัดสรรอย่างดีนะครับ ก่อนที่เราจะรับเข้ามาจำหน่ายนะครับ นะฮะ รับประกันได้เลยครับ เครื่องยนต์เดิมนะครับ ใหม่มาก ใช้ยาวๆไปเลยนะครับ แล้วก็ออกกับศรีสะเกษพงษ์นิเวศของเรานะครับ มีการรับประกันหลังการขายนะครับ เครื่องยนต์เกียร์ รับประกัน หก เดือนหรือ สองหมื่น กิโลเมตรนะครับ ลูกก่อนออกเราก็จะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบให้ทุกอย่างนะครับ รับประกันได้เลยว่า ท่านออกไปแล้วนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องตามระยะไม่ได้ซ่อมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ Mazda สองนะครับ จะไม่มีการร้อนฝากระโปรงมานะครับ มันจะปล่อยโล่งๆมาอย่างนี้เลยนะฮะ ด้านในครับภายในกระโปรงเขาก็จะประมาณนี้ครับสำหรับท่านที่ชมคลิปนี้แล้วสนใจนะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า แปด หก ศูนย์ หนึ่ง สี่ เก้า เก้า ผมเซลล์อ๊อฟครับ บันทึกเบอร์จะเป็น Line ด้วยนะครับ ติดต่อเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Facebook รถยนต์มือสองศรีสะเกษพงษ์นิเวศนะครับ อย่าลืมกดติดตามเราไว้ด้วยนะครับ ชมรีวิวเพิ่มเติมได้ที่ช่อง YouTube TikTok พงษ์นิเวศกรุ๊ปครับ ลูกค้าไม่อยากพลาดรถสวยราคาถูกรับประกันไม่มีอุบัติเหตุ อย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมเซลล์อ๊อฟก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ พบกันผมใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ